กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม BattleFUN คนเดิมนะ คลิปนี้เราจะทำการสร้างตัวละครตามใจคนดูกัน ซึ่งโจทย์ในวันนี้ของเราก็คือ
อัศวินที่เลี้ยตีโคตรไก่
เอาล่ะจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยว้าวโอเค ตอนนี้เราได้เข้ามาที่หน้าตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาสร้างตัวละครแล้วโอเค เจออัศวินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไหนลองฟังเสียงสิโอ้โหเสียงต่ำไปว่ะลองสูงๆดิเออประมาณนี้แล้วกันน่ารักดีนะแล้วเราก็จะเอาเป็น melee unit แล้วก็ targeting type ก็จะเอาเป็น enemy โอเคแล้วก็ต่อไปเราไปเลือกอาวุธกันเลยดีกว่า อาวุธที่มันยาวที่สุดนี่เหมือนอยู่ในหมวดเอ่อ legacy นะโอเคเป็นไปลองดูสิโอ้ my god เดี๋ยวมันถือที่ศอกเลยวะขอเลื่อนออกแป๊บผมแม่งยาวมากเลยวะผมไม่ <laughs> แม่งชี้หน้า ต่อไปเรามาดู ability กันเลยนะทุกคน ผมว่าใส่ให้มันมีปัดป้องหน่อยก็ดีนะ ให้มันพอกันกระสุนได้หน่อยนะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเอาเป็นเกราะที่หัวกันนะว่าแต่อัศวินมาใส่เกราะอะไรวะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ เกราะไม่เป็นไรเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ ต่อไปก็แขน โอเค เกราะแขนน่าจะเป็นอันนี้แหละ ต่อไปก็ที่มือนะ แล้วก็ต่อไปก็เอาเป็นเล็กนะ
Two hours later.
โอเคเรียบร้อย ต่อไปเรามาเติมสีกันหน่อยดีกว่า เอาเป็นอัศวินดำดีกว่านะ น่าจะเท่นะ อัศวินดำโอเคแต่งสีไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ตัวละครเราก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปเราก็จะใส่ stat เท่ากับอัศวินธรรมดาเลยนะ hit point ก็จะเลือดมี หนึ่งร้อยสามสิบ size หนึ่ง movement speed หนึ่ง weight หนึ่ง attack speed หนึ่งโอเค แต่จะขอเพิ่ม damage หน่อยนะ เป็นสัก หนึ่งจุดสี่ห้า แล้วกันโอเคให้มันแรงๆหน่อยนะ อืม ประมาณนี้ผมโอเคแล้วนะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนสีอาวุธแป๊บนึงนะ นี่สวยดีนะทุกคน อ๋อ แล้วก็สีเงินเงินตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีดำหน่อยนะ โอเคเรียบร้อย โอเค ต่อไปเรามาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า โอเค นี่เรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไร เฮ้ย ทำไมมองลงกันวะ ต่อไปชื่อ unit ชื่อ unit เอาเป็นอะไรดีเอ่ย เดี๋ยวนะ เพิ่งมาสังเกต หอกมองมุมนี้ไม่เหมือน dislike เลยวะขอตั้งชื่อมันว่า dislike square แล้วกัน เพราะว่ามัน dislike ผมอยู่ตอนเนี้ย โอเค ซึ่งด่านที่ผมจะเอาตัวละครมาลองเล่นเนี่ย จะเป็นด่านแรกๆของแคมเปญนะ โอ้โห แค่วางแม่งก็ยาวชิบหายแล้ว เฮ้ย ผมว่ามันมันสวยอยู่นะตัวละคร เออ ก็โอเคแล้วทุกคนนับว่าเท่ดีนะ ผมแม่งโคตรยาวเลย แทงถึงวะ
Nope. Nope.
โอ้โห เต็มหน้ากูเลย โอเค ทรงนี้เหมือนเราจะเล่นคนเดียวไม่ได้แล้วนะ เราจะรีวิวตัวละครตัวเดียวไม่ได้แล้ว เราต้องหาตัวไปแท้งไปอะไรให้หน่อยนะ ไป ซามูไร มามามาดูดูเอาจริงมันก็แอบเดินช้าอยู่ได้ตัวนี้ เออ แต่ผมสร้างมาผมก็เพิ่งนึกได้นะ กูรู้ว่ากูลืมอะไรไป กูลืมใส่รองเท้าให้มันนี่เอง ไม่เป็นไรตีนเปล่าไปน้อง ไหวอยู่แล้ว คือกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย คือกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> แม่งตาเหลือกเลย เจอกันหน่อย ผมแดชเข้าไปหามันกันนะ นี่อู้ติดพื้นติดพื้นอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันแทงเรื่อยๆเลยว่ะเฮ้ย เชี่ยตายหมดเลยอะเฮ้ย นี่ไงกว่าหมดโอ้ยเจ็บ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 อ้ออ้ออ้อคือหอกกูติดพื้นเนี่ย แต่สภาพคนถือตอนนี้คือ แม่งน่าจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ โอ้มันมันแทงเรื่อยเลยโอ้ ไม่ คือตอนนี้ปัญหาคือหอกมันยาวนะทุกคนแล้วคือมันชนกันเองเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวเพื่อนล้มได้เลย คือกูไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย กูยืนดูก็จบแล้วมั้งเนี่ยโอเคต่อไปเราเจอเด็กเต็มเลยทุกคน ไหนดูสิ สามตัว จะแทงได้เหรอวะหอกมัน ติดขนาดนี้ อุ้ยอุ้ยเอาวะเอาวะ เชื่อเอาวะคือสภาพแต่ละตัว <laughs> แม่งก็ยาวเกินบางทีอะทางซ้ายโดนลุมแล้วนะ เออช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเออนั่นแหละแทงมันแทง ก็หลังจากที่พี่ได้ลองเล่นเจ้า Dislike Square ไปให้ทุกคนดูแล้วนะพี่ก็ได้เจอจุดอ่อนของมันนะก็คือตัวของมันนะชอบติดนะทุกคนแบบติดหอกตัวเองนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกแต่ว่าเรื่อง damage ของมันนี่ต้องยอมรับจริงๆนะว่าแรงจริงๆนะ
ช่วยด้วย
แต่ถามว่าตีระยะใกล้ได้ไหมมันก็ตีได้แหละแต่แค่ส่วนใหญ่การเคลื่อนไหวของมันมันจะไม่ทันศัตรูเท่าไหร่นะทุกคนเอาล่ะให้พี่ rate ตัวละครตัวนี้แล้วก็ เอาไปสามเต็มสิบพอมาถึงตัวละครต่อไปที่เราจะทำการสร้างกันในวันนี้นั่นก็คือ
ผู้ที่มาจากแดนมืดผู้ที่พยายามตามหาแสงสว่างผู้ที่มีความร้อนสูงเขาก็คือคนขายสีเดี๋ยวนะ what the fuck ที่สีทั้งร้านหมดเหลือแต่สีดำและไฟดับร้านเขาเลยร้อนมากพลังและความสามารถเขาสามารถเอาแปรงทาสีมาทาตัวเองให้ล่องหนในที่มืดได้และเขาเลี้ยงอีกาเอาไว้เยอะเพื่อจะได้เอาขนมาทำเป็นสีดำมีเรื่องเล่ากันว่าเขาเคยสู้กับแคนขนวยคงรวยคงทวยแทนและสามารถทำให้เกราะแตกได้เลย
คือกูไม่ได้หูฝาดเรื่องประวัติไปใช่ไหมเนี่ยเรียกได้ว่าประวัติโคตรตึงเลยนะต้องขอบคุณน้องที่เขียนมาด้วยนะเกียร์นะกันเดี๋ยวพี่จะมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าอย่างแรกเราก็ต้องตั้งชื่อก่อนเลยนะว่าเป็นคนขายสีนะก็เป็น Color Seller แล้วกันคือโจทย์ของตัวละคร Color Seller นี่ก็คือมาจากแดนมืด โอเคคือคือกูต้องทำตัวให้มันมืดๆก่อนใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรามาแต่งตัวเขาก่อนดีกว่านะแดนมืดแดนมืดจะเอาอะไรให้มันสื่อถึงแดนมืดดีวะเออได้ได้ได้อันนี้เท่อันนี้เท่เดี๋ยวเราจะใส่ชุดให้เขาก่อนนะ อืมตัวนี้ก็ได้ได้อืมอันนี้ก็เท่อันนี้ก็เท่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะ
Two hours later.
นี่ เรียบร้อยคนขายสีผู้มาจากแดนมืดโอเคคือตอนนี้เขาดำตามประวัติเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็โจทย์เขาบอกว่าตัวร้อนมาก ตัวของเขาร้อนมากนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงว่ามีอะไรที่ทำให้สื่อถึงว่าตัวของเขาร้อนมากไหมเอาเป็น explosive death แล้วกันนะระเบิดตัวตายไปเลยแล้วกันต่อไปสิ่งที่จะเป็นอาวุธของเขาเนี่ยแน่นอนก็คืออีกานะเขาบอกเขาเลี้ยงอีกาไว้เยอะใช่ไหม งั้นเอาเป็นชูริเคนนะแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นโคร โอเค เพียงเท่านี้ ก็เท่ากับว่าเขาจะปาอีกาได้แบบไม่จำกัดแล้ว ต่อไป skill นี่ ถ้าเสกอีกาเยอะๆนี่มันก็ควรจะมีปีกใช่ไหม นี่ โอเค เราจะเอาเป็น melee unit เพื่อที่จะให้เขาเดินหนีเวลาที่ศัตรูเดินเข้ามาใกล้นะ hit point hit point เอาไป ห้าร้อยพอนะ คนขายสี ไซส์หนึ่ง unit weight หนึ่ง movement speed โอเค เนื่องจากที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบล่องหนนะ ก็จะขอเพิ่ม movement speed ให้เขาเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วกัน แล้วก็ attack speed นี่ เนื่องจากเขาเล่นเป็นชูริเคนอีกานะ จะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสอง ให้หน่อยนะ ต่อไป damage เนื่องจากในประวัติเนี่ยเขาเคยสู้กับแคนขนวยคงรวยคงทวยแทน แล้วก็ทำให้เกราะแตกได้ด้วย เคในเมื่อแบบนี้เราก็ต้องทำ damage ให้เป็น หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะ ให้มันแรงพอประมาณนะ คือขนาดเขาคนนั้นยังรับไม่ไหว แล้ว unit ปกติจะรับไหวได้ยังไง ต่อไปมาถ่ายรูปกันหน่อย อีกาสี่ตัว เรียบร้อย ต่อไปแมนโดก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะเราจะไปลองกันในโหมด sandbox กันทุกคน โอเค เนื่องจากตัวละครของเขามีสีดำเราก็ล่องหนได้ตามประวัติเนี่ย ผมก็จะเอาเป็นด่าน spooky นะ เพื่อที่จะให้มันสมจริงกับประวัติเนี่ยนะ นี่ โคตรเท่เลยทุกคน ซึ่ง unit ที่ผมจะให้เขามาเจอในวันนี้เนี่ย อย่างแรกเราก็จะเอาเป็น Dislike Spoil ก่อนนะ คือยังไง Dislike ก็ไม่น่าไหวหรอก แต่แค่อยากเห็นเฉยๆว่าเขาจะปล่อยอีกาวันนี้เยอะขนาดไหนนะ โอ้ คือมันเดิน <laughs> แม่งเดินโคตรเท่เลย เฮ้ย เฮ้ย เหนือคาดว่ะ แม่งตาเหลือกอีกแล้ว <laughs> โอเค หมดการทดลองแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ซึ่ง unit ที่ผมจะให้เขามาเจอในวันนี้เนี่ย ก็คือเผ่า Curse ที่ผมสร้างขึ้นนะ ซึ่ง Curse ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Curse วันนะ เดี๋ยวประวัติเดี๋ยวพี่ค่อยมาเล่าทีหลังนะ เอาเป็นว่ามันคือตัวทดลองหรือตัวรับตีนในวันนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ สวยสวยสวย โอ้เยี่ยมยอด เออพี่พูดจริงนะว่าพี่สร้างมามันเท่อยู่นะเว้ยเอาจริงอะ เนี่ยบวกกับพระจันทร์มันโคตรเท่เลยนะ โอเคเผ่าต่อไปที่พี่ว่าเหมาะสมที่จะมาลองเนี่ยก็คือเผ่า Taker นะ ซึ่งพี่ก็สร้างเป็นตัว Taker ไว้สี่ตัวนะ เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเหมือนกันนะ เผ่าที่พี่สร้างอันนี้ก็จะเป็น ก็จะมีเนื้อเรื่องของมันเองเหมือนกัน เอาละเริ่มจากตัวแรกก็คือ Taker แบบปกติกันนะ จะเป็น Taker ขั้นแรกนะ มาแล้วมาแล้วเจอกันแล้ว เออ นั่นแหละ สวยสวยโอ้แต่คือ Taker ไม่มีตัวไหนสนใจอีกาเลยนะ ต่อไปเราจะลองเอาตัวละครที่เราสร้างในวันนี้ มาสู้กับเผ่าที่ผมสร้างขึ้นมานะ ก็จะเป็นคนขายสี แล้วก็ Dislike Square นะ อัศวินที่ระยะตีโคตรไกลนะ โอเคเราจะเอาอย่างละสามตัวนะ มาเจอ Lord Taker เอาละเริ่มมาก็เขี่ยขากันแล้วจังหวะนี้ โอ้อีกามหาศาลนะ เฮ้ยสวยสวย สวยเฮ้ยสวยสวยคือทีมเราตีแรงมากนะตอนนี้ ทีมตีแรงโอ้อีกาโคตรเยอะเลย โอ้อีกาเยอะมากตอนนี้เฮ้ยเหมือนจะไหววะทุกคน เฮ้ยเหมือนจะไหวนะ เฮ้ยเหนือคาด Lord Taker ผมแพ้ว่ะเฮ้ยตัวละครที่เราสร้างนี่ combo กันดีอยู่นะตัวหนึ่งเสกอีกาตัวหนึ่งคอยแทงเรื่อยๆนะไปรอบสุดท้ายละอยากรู้จริงๆอันนี้คืออยากรู้จริงๆว่าถ้าเป็น Curse Alpha เนี่ย ทีมผมจะชนะได้ไหมนะมาแล้วจังหวะนี้ คือเนี่ย ติดกันแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไหวไหมวะ เฮ้ยเหมือนจะไหววะทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนจะไหวว่ะ โอ้สวยเลยสวย เป็นเล่นไป ตัวที่สร้างสองตัว combo กันมันไหวว่ะก็หลังจากที่พี่ได้ลองเล่นตัวละครคนขายสีเนี่ยพี่ก็ขอพูดเลยนะว่าตัวละครตัวนี้จัดว่าโหดเลยนะเพราะว่าเวลามันยิงเนี่ยมันถอยหลังได้เรื่อยนะแล้วก็มันเสกอีกาออกมาได้รัวๆเลยนะแล้วก็เวลาที่มีเพื่อนยืนให้มันเนี่ยมันสามารถยิงได้แบบรัวๆอย่างนี้เลยนะก็จัดว่าเป็นตัวละครที่โหดเลยนะเสียอย่างเดียวคือระยะนะทุกคนซึ่งถ้าจะให้พี่โหวตตัวละครตัวนี้แล้วก็เอาไปแปดเต็มสิบเป็นอย่างไรกันบ้างกับการสร้างตัวละครของผมในวันนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนจะชอบที่ได้รับชมคลิปนี้หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตัวผม BattleFUN ก็ต้องขออภัยทุกคนณที่นี้ด้วยนะสุดท้ายหากเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างนี้ได้เลยผมพร้อมที่จะคุยเล่นเพื่อทุกคนเลยวันนี้ตัวผม BattleFUN ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย